ผมพูดมาตลอดเวลาผมบอกว่าการบินไทยเนี่ยมันชิบหายเนี่ยไม่ใช่ชิบหายเพราะคนที่ทำงานแบบนี้ที่ผมเล่าให้ฟังมันชิบหายเพราะนักการเมืองมันชิบหายเพราะผู้บริหารประเทศมันชิบหายเพราะกรรมการบริษัทท่านผู้ชมครับคนพวกนี้ต่างหากเป็นคนที่ทำให้การบินไทยชิบหายและจุดเริ่มต้นของการชิบหายของมันก็คือเริ่มต้นในยุคพลเอกชาติชายชุนวันโดยนายมนตรีพงษ์พาณิชย์เจ้านายเก่าของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงแต่สมัยก่อนพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงเป็นนายตำรวจคนสนิทติดตามมนตรีพงษ์พาณิชย์ยุคนั้นแหละเป็นยุคที่เป็นจุดเริ่มต้นของการชิบหายเพราะว่าเป็นการนักการเมืองตอนนั้นประเทศกำลังโลกกำลังพัฒนาก้าวไกลเศรษฐกิจทางเอเชียกำลังเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องเจริญเติบโตหมดการบินไทยในยุคมนตรีพงษ์พาณิชย์ก็เลยเป็นยุคที่เริ่มซื้อเครื่องบินกันอย่างหนักหนาสาหัสและค่าคอมมิชชั่นก็เกิดขึ้นและเมื่อมีนักการเมืองเข้ามาบอร์ดการบินไทยก็จะเข้ามาโดยเส้นสายนักการเมืองหรือแม้กระทั่งถ้าไม่ใช่นักการเมืองนะฮะจะเป็นยุคคอสอชนี่ก็เหมือนกันบอร์ดการบินไทยจะซีซัวมาได้ยังไงสมัยก่อนถ้าหากคอสอชไม่เห็นด้วยและบอร์ดการบินไทยก็เลยกลายเป็นแหล่งผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่งเครื่องบินฟรีลูกนั่งฟรีเมียนั่งฟรีเสร็จเรียบร้อยแล้วมีค่า entertain มีนายตำรวจคนหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเป็นบอร์ดการบินไทยท่านผู้ชมรู้ไหมว่าเขาเซ็นค่าใช้จ่ายที่เขาเรียกว่า expenses ในฐานะบอร์ดการบินไทยเนี่ยปีละสามล้านกว่าบาทแล้วให้การบินไทยเป็นคนจ่ายเพราะฉะนั้นการบินไทยเนี่ยมันก็คือยุ้งข้าวที่มีหนูเนี่ยเต็มไปหมดเลยวิ่งเข้ามาแล้วก็จะมีคนที่เป็นผู้บริหารการบินไทยในยุคหลังยุคสิบปีที่ผ่านมานี้วิ่งเต้นคนพวกนี้ไม่ได้ทำงานอะไรหรอกท่านผู้ชมคนพวกนี้พอบอร์ดคนใหม่มาประเทศไทยเป็นประเทศที่สังคมมันเล็กทุกคนรู้จักทุกคนหมดนะฮะคนนี้ก็วิ่งไปเกาะบอร์ดคนนี้ใครเป็นคนดู ดี เอ็น ดี เอ็น ก็คือคนที่ดูแลในเรื่องงานเชิงพาณิชย์การขายตั๋วการโน่นการนี่นะฮะเกี่ยวอะไรกับการหารายได้เข้ามาคนพวกนี้จะมีอำนาจเยอะเพราะคนพวกนี้ก็จะไปเกาะประธานบอร์ดคนพวกนี้จะไปเกาะบอร์ดที่สำคัญโดยเฉพาะยิ่งพรรคหนึ่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่งที่มีทหารเป็นกรรมการบอร์ดเยอะทหารท่านก็ไม่รู้เรื่องอะไรเออดีดีท่านครับต้องอย่างนี้นะครับท่านครับต้องซื้ออันนี้นะครับท่านต้องซื้อนี้แล้วก็แบ่งสรรปันส่วนกันมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วท่านผู้ชมมันไม่ใช่เป็นแล้วผมเล่าให้ฟังว่าเมื่อมันเกิดอสูรขึ้นมามันก็มีทายาทอสูรพอคนนี้ใกล้เกษียณก็เอาคนของตัวเองดันขึ้นมาจนมานั่งในตำแหน่งตัวเองนั่งแล้วตัวเองเกษียณไปไอ้ของที่เคยได้ร้อยบาทไอ้คนที่ขึ้นมาใหม่มันก็แบ่งให้ห้าสิบบาทไปเรื่อยๆจนทั้งลดเหลือสิบบาทบ้างจนในที่สุดแล้วอสูรตัวใหม่ก็เข้ามาแทนที่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าการบินไทยเนี่ยมันกินทุกเม็ดบอร์ดการบินไทยผู้บริหารการบินไทยนะการซื้อเครื่องบินนักการเมืองกินสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Boeing ถ้าเป็น Airbus ก็ สามเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิดกฎหมายเหตุผลเพราะว่ากฎหมายต่างประเทศมันอนุญาตว่าค่าบริการในการซื้อเครื่องบินค่าบริการเขาเรียก Service Fee เขาให้ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาเครื่องไม่ผิดกฎหมาย Loxley เป็นเอเย่นของ Boeing Airbus ก็เป็นเอเย่นเอเย่นใหญ่ที่เป็นคนที่ขายเครื่อง Airbus รวมทั้ง Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย หกร้อย ที่มีปัญหาชื่อเล่นชื่อนายเต๋าสนิทสนมที่สุดกับนายบรรณพจน์ดามาพงศ์อันนี้ผมเอาข้อเท็จจริงมาพูดผมไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นผมเล่าให้ฟังหลายคนบอกว่าการบินไทยเริ่มเจ๊งเริ่มเรือหายกันช่วง flight กรุงเทพนิวยอร์กอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังผมขี้เกียจมาทวนอีกครั้งหนึ่งในการซื้อเครื่องนั้นซื้อช่วงนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่ของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยมีการส่งคนเข้ามานั่งประจำอยู่ที่การบินไทยเพื่อเลือกซื้อเครื่องแล้ว Airbus สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย Airbus สามสี่ศูนย์ หกร้อย ที่ซื้อมาที่บอกว่าขายไม่ออกทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันขายไม่ออกตั้งแต่ผลิตแล้วและ Airbus ต้องการจะขายเครื่องพวกนี้ก็เลยให้เปอร์เซ็นต์สูงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าแสนล้านเท่าไหร่ละครับท่านผู้ชมหรือหลายหมื่นล้านเป็นเท่าไหร่เอาล่ะเล่าให้ฟังข้อสังเกตข้อหนึ่งในขณะนี้ของผมที่ผมเห็นชัดเจนก็คือว่าตอนนี้ทั้งพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยออกมาโจมตีซึ่งกันและกันคุณนิพิฏฐ์อินทรสมบัติพูดอย่างภูมิอกภูมิใจว่ามียุคพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้นที่การบินไทยมีกำไรพรรคเพื่อไทยก็บอกว่ายุคทักษิณชินวัตรเป็นยุคที่การบินไทยมีกำไรเอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งทั้งสองท่านผมเอางบดุลของการบินไทยมาดูแล้วผมมาคุยกับคนซึ่งอยู่ในแวดวงการเงินของการบินไทยลูกน้องคนสนิทของคุณธรรมนูญหวังหลีซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเงินในอดีตเขาบอกว่าการบินไทยเนี่ยแต่ละปีที่กำไรเนี่ยกำไรเพราะแต่งบัญชีท่านผู้ชมรายได้การบินไทยที่กำไรแต่ละปีในบางปีเนี่ยก็คือว่าโยกรายได้ที่ควรจะได้ปีนี้เอาไปไว้ทิ้งไว้ปีหน้าเพราะปีนี้มีกำไรอยู่เล็กน้อยแล้วอย่าให้กำไรมากนี้เก็บไปนั่นข้อแรกข้อที่สองกำไรจากการขายเครื่องบินขาย asset ข้อที่สามกำไรจากการ hedge ค่าน้ำมันอย่างเช่นว่ารู้ว่าน้ำมันตอนนี้ราคาถูกอีกหน่อยจะขึ้นก็ซื้อน้ำมันล่วงหน้าไว้เลยในราคาปัจจุบันพอน้ำมันมันขึ้นปังปั๊บราคาสูงขึ้นไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และข้อที่สี่คือกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเอาเงินดอลลาร์อ่อนขึ้นมาปังปั๊บเนี่ยก็กำไรละถ้าเงินดอลลาร์แข็งก็ขาดทุนแต่กำไรจากการปฏิบัติการหรือ operation แทบจะไม่มีท่านผู้ชมทำไมถึงมันเป็นถึงเป็นเช่นนี้ท่านผู้ชมและทำไมในขณะที่การบินไทยขาดทุนเอาขาดทุนเอาทำไม อี วี เอ ของสายการบินไต้หวันทำไมคาเธ่ย์แปซิฟิกกำไรทำไม Japan Airlines ช่วงหลังหลังจะพ้นการล้มละลายและกำไรทำไม เอ เอ็น เอ กำไรทำไมการบินไทยขาดทุนก็เพราะว่าต้นทุนมันไม่เหมือนกันต้นทุนของเรามันแพงของเรามันแพงหมดทุกอย่างตั้งแต่มะละกอลูกหนึ่งซึ่งซื้อเข้าไปไล่ไปจนถึงผ้าเช็ดปากไล่ไปถึงชุดแปรงสีฟัน ไล่ไปจนถึงหมอนที่พิงไล่ไปจนถึงเก้าอี้ที่นั่งระบบ entertainment ที่ดูทีวีในเครื่องบินไล่ไปถึงเครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ซึ่งมีปัญหาในเรื่องการคอร์รัปชันตอนนี้เรื่องอยู่ที่ปปชไล่ไปจนถึงทุกอย่างพวกระดับนักการเมืองหรือว่าระดับประธานบอร์ดก็จะกินเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แบ่งกันไปนักการเมืองได้เยอะที่สุดประธานบอร์ดอาจจะได้น้อยแต่ว่าไล่ลงมาถึงระดับผู้บริหารระดับที่เป็นผู้บริหารระดับสูงพวกนี้ก็กินยุบกินยับกันภายในการบินไทยเพราะการบินไทยเงินมันเยอะตอนนั้นธุรกิจอะไรที่มันมียอดขาย สองแสนล้านเนี่ยถ้ามันกินสักหมื่นสองหมื่นล้านเนี่ยมันไม่รู้สึกหรอกและมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดท่านผู้ชมเป็นอย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมจะเห็นได้ชัดว่าเมื่อบวกทุกอย่างต้นทุนทุกอย่างที่ซื้อแล้วยังบวกต้นทุนค่าคอร์รัปชันเข้าไปอีกผมเคยยกตัวอย่างท่านผู้ชมจำได้ไหมผมก็ยกตัวอย่างว่าเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสองร้านคุณภาพอาหารการกินก๋วยเตี๋ยวเราอร่อยมากบริการเราก็ดีดีกว่าร้านข้างๆมันเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเหมือนกันเป๊ะลูกชิ้นปลาจานชามก็ซื้ออย่างที่เดียวกันนั่นก็คือลำเครื่องบินซื้อจาก Airbus ซื้อจาก Boeing เหมือนกันแต่เผอิญเราทะลึ่งซื้อแพงกว่าเขาองค์ประกอบของจานก๋วยเตี๋ยวมันแพงกว่าซื้อตะเกียบแพงกว่าซื้อช้อนแพงกว่าใช่ไหมฮะเส้นที่ใส่ก็แพงกว่าลูกชิ้นปลาซื้ออย่างที่เดียวกันแต่ทะลึ่งแพงกว่าเมื่อแพงกว่าแล้วเนี่ยเขาขายยี่สิบบาทเราขายไม่ได้ต้นทุนเราแพงเราก็เลยขายสามสิบบาทนั่นคือที่มาว่าทำไมการบินไทยตั๋วถึงแพงนี่คือหลักธรรมชาติง่ายๆแทบจะไม่ต้องอธิบายอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วมันก็ขาดทุนอย่างนี้มาตลอดคนเลยก็ไม่เข้าใจผมสมัยก่อนที่ทำธุรกิจอยู่ต่างประเทศผมบินกรุงเทพลอสแองเจลิสตลอดเวลาปีหนึ่งเนี่ยสองสามทริปผมก็สงสัยว่าเฮ้ยเครื่องบินแบบเดียวกันทำไม อี วี เอ อี ว่าเขาถึงขายตั๋วถูกกว่าประเทศไทยของการบินไทยแต่การบินไทยต้องขายตั๋วแพงเอาไว้ก่อนก็เพราะเหตุนี้แหละท่านผู้ชมเข้าใจหรือยังทีนี้ไอ้พวกคนที่ทำงานเนี่ยมันไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันไม่รู้อีโหน่อีเหน่มันรู้แต่ว่าให้ตั๋วการบินไทยแพงตั๋วการบินไทยแพงไอ้ฝ่ายที่ฝ่ายพาณิชย์ที่ขายตั๋วมันก็มีผลประโยชน์ทำไมถึงไม่ขายตั๋วออนไลน์ก็เพราะว่ามันมีเอเย่นและเอเย่นมันทำหากินกับใครเอเย่นมันทำหากินกับผู้บริหารในการบินไทยก็ถ้าสมมุติว่าเราลดสัดส่วนเอเย่นลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออนไลน์จองออนไลน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ผู้บริหารเฮงซวยคนนั้นเนี่ยหรือกลุ่มพวกนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ผลประโยชน์มันถึงคัดค้านตลอดเวลาแม้คัดค้านมาวินาทีสุดท้ายแม้กระทั่งมายุคคุณสุเมธดำรงชัยธรรมที่ผมเคยพูดออกมาแล้วในรายการ sondhitalk คุยทุกเรื่องสนธิท่านผู้ชมกลับไปเช็คได้ผมพูดเรื่องการบินไทยผมพูดได้ทุกวันทุกเวลาแล้วคำพูดไม่เคยเปลี่ยนเพราะผมพูดความจริงที่ผมบอกว่าทำไมไม่เอาออนไลน์ให้หมดปรากฏสุเมธให้สัมภาษณ์บอกว่ายังมีความจำเป็นที่ต้องเก็บเอเย่นเอาไว้แสดงว่าคุณสุเมธเนี่ยโดนไอ้พวกผู้บริหารการบินไทยเนี่ยเป่าหูเป่าหูเป่าหัวสมองและคุณสุเมธเองก็ไม่ได้มีอะไรที่ต่างไปกว่าพนักงานผู้บริหารระดับสูงการบินไทยเพราะผมคราวที่แล้วผมเคยโวยวายให้ฟังว่ามีหลักฐานว่าไอ้ผู้จัดการเอเย่นไอ้ผู้จัดการการบินไทยที่กรุงนิวเดลีมันโกงเงินของการบินไทยไปยี่สิบเอ็ดล้านบาทแล้วคณะกรรมการสอบว่าผิดจริงส่งขึ้นมาปรากฏว่ากลายเป็นไม่ผิดและคุณสุเมธก็เซ็นอนุมัติบอกไม่ผิดคุณสุเมธก็มีปัญหา ทำตัวหล่อทำเป็นหมาเข้ามาพูดโน่นนี่แต่ที่แท้มันก็พวกเดียวกันสายพันธุ์เดียวกันหมดท่านผู้ชมเห็นหรือยังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยไม่มีหน้าอะไรประหลาดใจและผมก็พูดมาตั้งแต่คราวที่แล้วว่าการบินไทยเจ๊งลูกเดียวผมเป็นคนแรกที่พูดว่าเจ๊งและผมบอกไม่ควรจะอุ้มการบินไทยถ้าผมจำไม่ผิดคุณศักดิ์สยามเองเป็นคนพูดบอกว่าผมจะไม่มีวันให้การบินไทยล้มไปเพราะเป็นสายการบินแห่งชาติก็ที่เราเรือหายทุกวันนี้ก็เพราะว่าเราไปคำนึงถึงศักดิ์ศรีมากจนเกินไปการลดค่าใช้จ่ายท่านผู้ชมทุกอย่างลดหมดยกเว้นผู้บริหารระดับสูงลดแค่เงินเดือนแต่สิทธิพิเศษยังมีอยู่ท่านผู้ชมแต่ละคนแต่ละคนที่เป็นตำแหน่ง director ขึ้นมาไปจนถึง วี พี ไปจนถึง อี วี พี ไปจนถึง เอส วี พี ยิ่งใหญ่ทั้งนั้นได้ตั๋วฟรีหมดตั๋ว First Class ลูกนั่งฟรีเมียนั่งฟรีทุกอย่างนี่มันต้นทุนการบินไทยทั้งนั้นไอ้เด็กต่างๆที่คุณไปบอกว่ามันได้นั่งตั๋วฟรีปีนึงไม่ได้ได้ครั้งเดียวตั๋วใบเดียวนั่งไปต่างประเทศแล้วก็นั่งในประเทศถ้าสมมุติว่าจะต้องใช้ตั๋วอันอื่นมันก็ต้องซื้อเอาแล้วคุณไปเหมาบ่อยตัวเนี้ยนะโอ๊ยการบินไทยทุกคนมันมันสบายมันทุกคนบินฟรีหมดใครบอกคุณล่ะมีแต่ไอ้พวกเรือหายเท่านั้นเองที่นั่งอยู่บนผู้บริหารระดับสูงเนี่ยมันนั่งฟรีไอ้เด็กๆมันไม่ลกแล้วปรากฏว่าพอถึงเวลาพี่นาฏฉิบหายกันทีเด็กๆเจ็บตัวก่อนทุกที